สวัสดีครับผมแฟงรถหลักหมื่นนะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็นเจ้า Nissan Bluebird นะครับรู้จักกันหรือเปล่าครับผมเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วเป็นรถหรู1คันเลยนะคันนี้นะครับผมเทียบเท่ากับแคมรี่เลยนะครับผมคันนี้บอดี้ดีนะครับ story ดีนะครับผมคันนี้รถสวยมากนะครับรถสวยจริงๆบอดี้เดิมจริงๆนะครับผมรถเดิมจริงๆภายในเป็นเบาะหนังพวงมาลัย power เป็นเครื่องคาบิวนะคันนี้เครื่องเดิมนะครับผมเป็นเครื่อง 2.0 cc นะครับผมหรือเครื่อง 2000 ปี 1991 นะครับผมเป็นบอดี้ใหญ่เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดปัจจุบันนะครับ แต่เมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับผม หรูเลยนะฮะแล้ว story ดีมากไม่ใช่ A31 นะรูปทรงอาจจะเหมือนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผมนะรถคันนี้เป็นของนายทหารนะครับผมไปซื้อมาจากบ้านเลยพี่ๆคันนี้ดีมากผมบอกให้นะครับช่วงล่างดีนะครับระบบไฟติดครบหมดเลยแล้วดูรูปทรงพี่ สีสันยังแบบแทบจะเต็มเลยนะ แล้วผมดูให้นะครับ เป็นจ่า อะไรนะแล้วดู จ่าสิบเอกครับผมไม่ใช่สิบเอกนะเป็นจ่าสิบเอกนะครับผมรถคันนี้นะครับผมก็ โทรมานะครับเป็น FC นะครับบอกว่าให้ช่วยหน่อยนะครับว่าลูกชายกำลังจะไปแนวหน้านะครับผมก็ไม่รีรอครับสตาร์ทเครื่องออกไปซื้อยันบ้านพักเลยนะครับนี่รูปนะครับรูปอยู่ด้านบนนะครับไปซื้อจากเจ้าของมาเลยนะครับผม ก็ช่วยกันนะครับผมเราคนไทยช่วยกันนะครับ ต้องการขายรถแฟงรถบ้านก็ไปยันที่นะครับผมภาษียังไม่ขาดกำลังจะขาดนะพรบก็ยังอยู่ครบนะครับนะคันนี้ครบหมดนะครับครบหมดถ้าสดชื่นนะ <laughs> รูปทรงนะครับผมคันนี้เป็นไงเป็นไงนะฮะเป็นไง บอดี้รอบคันเป็นไงครับผมคันหลังนี่ไม่ต้องห่วงนะฟิล์มหมดอายุนะครับเป็นไล่ฝ้านะเป็นไล่ฝ้านะแล้วดูดิดูรูปทรงดิพี่นี่เปิดกุญแจไขตรงนี้นะเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรหรูหราเนี่ยพี่ Nissan Bluebird นะครับผม detail นะครับ LE นะฮะตัวนี้ ขับดีนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะเบาะหนังกระจกมือหมุนนะฮะ ดีราคาดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมกันแดดกันฝนได้นะครับ เบาะหนัง เพลงมีครบวิทยุเดิม ภายในสะอาดมากนะฮะ เบาะหนังนะครับผมแทบจะไม่มีขาดเลยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับลำโพงอยู่ครบหมดเลย
รับฟังข่าว
นะครับ
ค่ะ
ของดีบอกต่อนะครับผมกะจะเอาไปปั้นแล้วนะคันนี้นะฮะ กะจะเก็บแล้ว นะครับขายรถมาจะ300-400 คันแล้วเพิ่งเจอนะฮะ โหน่าสะสมมากพี่ดูดิ กิฟหมดเลยพี่
และมือวางอันดับหนึ่งของรายการจากอาร์เจนตินา
นะ วิทยุเดิมเลยนะคันนี้
กมลว
จะเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปเจอกับราชสุย่าโซโลโท
ดูสิ ที่บังแดดบังอะไรเนี่ยกระจกมือหมุนใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ 4 บาน
มืออันดับที่ 18 เยาวชนโลก มือวางอันดับ 5 ของรายการ
นะครับแผงประตูสวยๆแล้วดูเก็บ detail นะหูดูเลย
นักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมได้รับข่าวดีหลังกรมบัญชีกลาง
เบาะนี่เงาฉ่ำเลยอะคอนโซลดำ
อนุมัติกรอบงบประมาณเพิ่มเติมกว่า 310 ล้านบาท
แทบจะไม่มีที่ติแล้วนะครับผม
เพื่อสนับสนุนการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาและผู้ฝึกสอนในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกม
แอร์เย็นนะฮะ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องแล้วด้านหลังกันนะครับคันนี้บอกให้ใครได้ไปบอกโอ้โหยินดีเลยดูดิ
การสถานที่เลี้ยงนักกีฬาและโค้ชระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม
โอ้โห detail พี่ดูเอา ฝาประตูยังไม่ถอดเลยนะไม่เคยถอดนะ
ซึ่งถือเป็นการพัฒนา
นี่แค่ยังไม่เคยทำความสะอาด
นี้เกิดความล่าช้า
นี่นะครับ Bluebird นะฮะผมตรงรุ่นนะครับ
โดยมีนายอนุวงศ์เพียงโก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดร.
ตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับผม
ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและสำนักงานกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติติดตามความคืบหน้าครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
นี่เป็นไง ดูเลยชิ้นดูชิ้นดำนะครับเกะอะไรก็ใช้งานได้ครบนะฮะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์
ขับดีมาก ขนาดเกียร์ธรรมดานี่
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแสดงความเสียใจในการ
กดลงน้ำมันดึงขึ้นนะครับผมเป็นฝาท้ายนะครับ เสียงดังฟังชัดผมไม่ต้องห่วงนะครับผม
ประเทศไทย
ระบบไฟนะครับ2ป้ายทะเบียนครบหมดแล้วดูดิดู detail ข้างๆดูนะครับผมนะนี่เอา
ความส่วนตัว
นะฮะนี่ น่าสะสมมากผมบอกให้นะครับชุดอะไหล่เครื่องมือยังอยู่เลยนะฮะชุดอะไหล่เครื่องมือยังอยู่นะครับล้อยางอะไหล่มีนะคันนี้ นี่ล้อยางอะไหล่มีนะครับผม นี่ใครหาขายของนะครับผมนี่ดูใส่แบบได้เยอะเลยนะใส่ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย นะใส่ได้เยอะจริงๆนะครับผม นี่ ปิดแรงๆหน่อยนะปึ๊บรถไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงปกปัก นะครับบางๆเลยเครื่องบางๆเดิมๆเนียนๆนะฮะ นี่ ห้องเครื่องเป็นไงพี่ เนียนไหม แทบจะไม่มีเยิ้มเลยนะ หม้อน้ำใหญ่ๆพัดลมไฟฟ้า นะครับ กองเกิงเพจนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ เครื่องเดินโคตรเนียนอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะเนี่ยดูสายพานมันวิ่งเนี่ย เนี่ยดูสายพานวิ่ง นี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะวิ่งได้ปกติขับกับโอ้โหฝากระโปรงมันหนักมากพี่ หนักเกินขออนุญาตวางไม่ไหว หนักมากนะฮะนี่นิสสันดูโลโก้โอ้โหดู detail พี่ดู เท่ไหม เอาราคานี้นะ 35,000 บาท 35,000 บาทแล้วดูล้อ ดูยาง ยางยังลึกๆอยู่เลย นี่ ดูโอ้โหดู อ้าวมีไฟนี่ด้วยแน่เป็นไง ดูไฟโอ้โหดู นี่มือจับคมเมียมนะครับคมเมียมรอบคันนะเนี่ย นะครับเสาวิทยุเดิมวิทยุฟังได้นะผมฟังอยู่นะวิทยุ ยางเยิงดอกยังตึงๆอยู่นะฮะขับไกลได้เลยนะคันนี้ นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์สมบูรณ์นะครับผม นี่ ยางเยิงยางดอกโอเคอยู่นะครับทั้งสี่เส้นเลยนะ นี่แล้วล้อแบบเงาๆอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม ไปเดี๋ยวลองทำการขับขี่กัน นะครับผม นี่ก็ไปเปลี่ยนฟิล์มหลังหน่อยนะฮะ ฟิล์มมันม่วงแล้วนะ ไปเดี๋ยวทำการขับขี่กันกับเจ้านิสสันบลูเบิร์ด
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
นะครับผม เป็นยังไงนะครับ
พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
นี่ครับนี่บอกอะไรบอกอยู่ครบนะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง
นี่มีน้ำมันด้วยนี่เกียร์เกอร์บูทเบิร์ดแน่นปึกเลยนะฮะ
60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ขออนุญาตนะครับปิดก่อน
เชียงใหม่เชียงราย พะเยาน่านตาก
เปิดแอร์นิดนึงนะฮะ
กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์
ลมเริ่มแรง
อุณหภูมิสูงสุด
นะครับ
32-35 องศาเซลเซียส
ที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำฝนใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับพี่
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง
FC
60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง
เลี้ยวสุดแล้ว ไม่ดัง
บริเวณจังหวัดหนองคาย
นิ่งกริบ พวงมาลัย power ครับ
บึงกาฬสกลนคร
โหขับดีมากบอกให้คันนี้ขับนุ่มช่วงล่างดี
นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
นะครับ
และอุบลราชธานี
35,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อุณหภูมิสูงสุด
ผมบอกให้สายเก็บมาราคาเนี้ยโคตรถูก
ภาคกลาง
นะครับ
มีฝนฟ้าคะนอง
สภาพแทบจะ 1 ใน 100เลยนะ
60%ของพื้นที่
ใครหา Nissan Bluebird อยู่นะครับผม
และมีฝน บริเวณจังหวัดอุทัยธานี
เบรกเบิกดีเลยเครื่องเกียร์ดีจบ
สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี
นะ
ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี
อัตราเร่งดีนะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3 ไม่มีเด้งไม่มีหลุดนะครับนะ
สูงสุด 33-35องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง
อัตราเร่งดีนะครับวิ่งเป็นร้อยได้เข็ม
60% ของพื้นที่
ไมอะไรขึ้นหมดนะฮะ
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว
นี่แทบไม่ต้องเก็บงานแล้วนะคันนี้
ระยองจันทบุรีและตราด
เติมน้ำมันขับอย่างเดียว
อุณหภูมิสูงสุด
โอ้ยขับดีว่ะ
34 องศาเซลเซียส
ขับนุ่มมากโอ้แล้วเกียร์บูทเบิร์ดนี่แน่นปักเลยอ่ะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ
โอ้ยขับดีมากอ่ะ
1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2เมตร
ขับนุ่มมาก
ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง
โอเคเลย
60%ของพื้นที่
นะครับ
และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด
ใครสนใจนะครับส่งฟรี150 กิโลนะ
3 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
150 กิโลนะครับ
15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขตปริมณฑลส่งฟรีนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
เกียร์จะแข็งนิดนึงนะเวลาเข้าเนี่ยต้องดันนิดนึงนะครับผมเพราะมันไอ้นี่นะ
สูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง
บูทเบิร์ดมันเป็นทองแดงนะ
60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง
อุ้ยขับดีอ่ะ
บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต
อุ้ยขับชอบเลยอ่ะ
อุณหภูมิสูงสุด
แต่เตอดังไหมเนี่ย
31-33 องศาเซลเซียส
แต่เตอดังลั่นเลยนะฮะ
ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ นี่เป็นไงออโต้ด้วย
15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้งานได้ครบเลยครับพี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
คันนี้
คลื่นสูงมากกว่า
นะครับ
2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป
อุ้ยโอเค
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
ว่า
15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่น่าเชื่อเนี่ย
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
สีสันน่ะตีให้เลยนะครับผม
และปริมณฑล
70% เลยนะครับ
คะนอง60%ของพื้นที่
70% เลยนะครับผม
และมีฝนตกหนักบางแห่ง
สีสัน
ส่วนมาก
กับ body นะครับสวยงามนะครับ
ระหว่างบาง อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส
อุ้ยขับดีอ่ะขับนุ่มมาก
ผู้ว่า ในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหเมื่อประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้วแล้วมันขับขนาดนี้นะผมบอกให้
หากองทัพ คำนวณโดยกรมสรรพสามิตกองทัพเรือ
ใคร
วันนี้
ก็บอกว่าแบบ
น้ำขึ้นเต็มที่
เท่อะ
เวลา
และราคาไม่รู้นะว่าสมัยก่อนผมไม่ได้ค้นข้อมูลมานะว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะนี่ระบบไฟอะไรติดครบนะ
และเวลา 20:44 นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง 1 เมตร 53 เซนติเมตร
ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูนะว่าราคามันประมาณเท่าไหร่
น้ำลงเต็มที่เวลา 2:13 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง 62 เซนติเมตร
โอ้ Nissan Bluebird นะฮะแค่ชื่อก็แบบ
เวลา 13:12 ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง 64 เซนติเมตร
โคตรเท่แล้วนะ
วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต
ใครเคยใช้คอมเมนต์หน่อยนะครับผม
ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:30 นาที
ใครเคยใช้คอมเมนต์หน่อยนะ
กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:17
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรผมหาได้นะไม่ใช่ว่าอะไรหาไม่ได้นะอะไรใช้นิสสันทั่วไปเลยนะ
อุบัติเหตุจากการขับขี่อาจมาจากสาเหตุของความมองข้ามหรือว่าไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่อง
ช่วงลุ่งช่วงล่างนี่เก็บมาใช้นิสสันทั่วไปเลยนะฮะ แล้วพวกอะไรทั่วไปเนี่ยคอมแอร์เป็น
อย่างเช่นการวางสิ่งของต่างๆไว้ที่เบาะหน้าหรือเบาะหลังที่ว่างอยู่
508แล้วนะครับผมเติมน้ำยา A134 นะครับ
โดยไม่จัดวางให้มั่นคงปลอดภัยและไม่ทันสังเกตว่าสิ่งของนั้นอาจจะร่วงหล่นกลิ้งตกไปอยู่ใต้แป้นเบรก
น้ำยาดีนะ เติมน้ำยาดีนะครับ 134 เนี่ย
ไม่สามารถก้มตัวลงหยิบสิ่งของที่พื้นได้เนื่องจากรถกำลังวิ่งบนท้องถนนหากก้มลงเก็บนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อการขับขี่
คือทุกอย่างก็แปลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้กับ ร้านทั่วไปได้เลยนะครับ
ในกรณีเช่นนี้หากผู้ขับขี่รู้ตัวก่อนว่ามีสิ่งของตกไปอยู่ใต้แป้นเบรก
ไปแล้วฮะโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะ
ให้พยายามใช้เท้าเขี่ยสิ่งของนั้นให้พ้นใต้แป้นเบรกและรีบนำรถกลับเข้าข้างทางเพื่อจัดการสิ่งของให้เข้าที่
เมื่อกี้นะครับจะเข้าเกียร์4 ดันจะไปเกียร์1 นะฮะ <laughs> โอ้โหอัตราเร่งดีมากนะครับผม
และจัดระเบียบการวางสิ่งของให้ดีเพราะหากสิ่งของนั้นกลิ้งตกใต้แป้นเบรกโดยผู้ขับขี่ไม่รู้ตัว
โอ้นุ่มมาก
ก็อาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงได้
นุ่มมาก นุ่มจริงนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีของกรมประชาสัมพันธ์
หนึบอะ นุ่มไม่พอหนึบมาก
กองเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
หนุบหนับหนุบหนับเลยล่ะ โอ้โหขับจบพี่ จบเลย นะฮะ วิ่งเป็นร้อยได้แบบสบายสบายครับ
ว่านั่งท่าพับเก็บ
ไหนวิ่งเป็นร้อยแบบสบายสบายฮะ
ไว้ที่นั่งเ
โอ้
ได้
ขนาดร้อยแล้วมันกดแบบบูทบูทอะไรเงี้ย
ท่าพับเก็บคือการนั่งให้ก้นจุ่มพื้นเหยียดขาทั้งคู่ไปข้างหน้าและพลิกปลายขาทั้งคู่ไป
โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วผมว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแล้วมีของแล้ว
แล้วเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย
ขนาดรถกระบะผมเนี่ยร้อยแล้วแล้วกดคันเร่งนี่ยังจะไม่ไปเลยนะเกียร์5เนี่ย
ซึ่ง
อันนี้ร้อยปุ๊บ
ท่านั่งนี้
กดคันเร่งนี่บูทโอ้โหดึงเลยนะ
บางคนแม้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังติด
โอ้ ขับดีแล้วโอ้โหภายใน เก็บไว้ใช้เองดีกว่ามั้งเก็บไว้ไว้ปั้นดีกว่าผมยังไม่มีนะ
หากรู้การ ไม่อยู่ ก็พยายามนั่งท่าพับ
รุ่นอื่นผมมีหมดแล้วนะ
ขึ้น
90น่ะแต่รุ่นนี้ยังไม่มีนะ
ผู้ใหญ่ก็จะหัดให้นั่งท่าพับเพียบ
ยังนอนคิดอยู่เลยว่าผมจะเอาไปเก็บหรือเปล่า
ท่านั่งแสดงความสุภาพและความเคารพเมื่อต้องนั่งอยู่เฉพาะหน้าผู้ใหญ่
เอ๊ะ ไม่เป็นไรนะ แบ่ง FC ไปครับผมเผื่อใครชอบนะ
หรือนั่งในโอกาส เทศนาเป็นต้น
นิสสันเนี่ยในดวงใจใครหลายคนก็มีนะ นี่แล้วได้รูปทรงแบบไม่อายใครเลยไปจอดแบบเป็นเหมือนรถแบบ
สาระนานากับสารานุกรมไทย
รถแปลกคันหนึ่งเลยนะไปจอดอ่ะ
วันนี้เสนอตอนขั้นตอนการเก็บซากดึกดำบรรพ์
มันก็ไม่แปลกหรอกพี่เนาะ
การเก็บซากดึกดำบรรพ์ขั้นแรกให้ทำความสะอาดซากนั้นด้วยการสกัดเนื้อหินที่ติดอยู่กับซากออกไป
แต่ชื่อรุ่นมันแบบเท่อะ ใครมีผมว่าแบบเท่มากอะนะ ใครมีผมว่าเท่เลยโคตรเท่เลยล่ะ
โดยใช้ค้อนและขูดการสกัดซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นกระดูกหรือเปลือกหอยที่ติดอยู่ในหิน
เอาไปแต่งหน่อยจัดทรงลงล้อหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะไม่ต้องจัดทรงลงล้อก็ได้
จะใช้เครื่องกรองฟันที่ทันตแพทย์ใช้
ผมว่าอย่างนี้ก็เท่แล้วนะครับ
ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่มีขนาดเล็กมากหรือที่อยู่ในหินปูนใช้สารเคมีจำพวก
เครื่องเกียร์ดีจบนะครับแต่ตอนเช้ามันเป็นเครื่องคาบิวนะเร่งเครื่องหน่อยนะฮะ
น้ำส้มจืดจางในการละลายหินออกจากซากดังกล่าว
สตาร์ทเร่งเครื่องหน่อยนะครับผม
ซากดึกดำบรรพ์บางชนิดค่อนข้างเปราะแตกหักง่ายเช่น
แล้วก็ที่ มีจุดหนึ่งนะครับที่จะบอกก็
ฟัน
กุญแจนะครับมันหลวมเนี่ย
หรือ ไดโนเสาร์ควรใช้สารละลาย
มันหลวมไม่รู้ว่ามันสึกหรือเปล่าเวลาตอนเช้าต้องกระแทกหลายทีหน่อย
แล้วทำความสะอาดอีกครั้งก่อน
กระแทกหลายทีแบบประมาณสัก 2-3 ทีอ่ะ
ฟังเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ
มันถึงจะทึ่งติดขึ้นมา มีตรงไหนแจ้งผมแจ้งเล็กๆน้อยๆก็แจ้ง
และ www.สารานุกรม
นะฮะ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็แจ้งนะแต่กุญแจมี 3-4 ดอกนะแต่ไม่รู้ว่ามันมีดอกไหนบ้างที่ใช้ได้บ้างเลยนะกุญแจไม่รู้เหมือนกันเต็มไปหมดเลย
ศรีวัลอธิบดีกรมการจัดหางาน
กุญแจเยอะมากนะฮะ
เกี่ยวกับการดำเนินงานจัดหาแรงงานศรีลังกา
มา
มาทดแทนแรงงานกัมพูชาที่ขาดแคลนค่ะ
ใครได้คันนี้ไปยินดีเลยนะครับพี่สะสมผมก็บอกว่าแบบคุ้มเอาไปใช้งานระยะไกลระยะยาวก็คุ้ม
สำเร็จในการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ ตราบใดที่ยังไม่ได้ลงมือทำงานนั้นก็ยังจะเป็นเรื่องราวและไม่มี
นะครับก็คือคุ้มอ่ะพี่
แม้แต่การจะวางโครงการหรือวางแผนงานก็ต้องลงมือขีดเขียน
พูดง่ายๆคุ้มอ่ะ แล้วรถมันแบบทรงสภาพทรงสวยมากผมบอกให้เท่
นั่นก็หมายความว่า พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะครับ นี่ดูเพลงเพลิงนะฮะ เล่มพร้อมโอนเอกสารชุดโอนครบไปโอนได้ทั่วประเทศไทยนะฮะ
ข้าราช สุกัญญาอินกราบ
ดับเครื่องก่อนนะครับ นี่ ดับแล้วนะครับ นะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับเจ้า Nissan Bluebird ดูบรรยากาศบ้านสวนนะฮะ เช้าๆนะครับผม ปลาบานเลยนะนี่ผักเลี้ยงไม่ได้เอาขึ้นเลยเต็มไปหมดนะฮะนี่ดู นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับผม 35,000 บาทนะครับส่งฟรี150กิโลนะครับมัดจำขั้นต่ำนะครับ 5,000 บาทนะครับกรณีไปส่งนะครับผมแต่ถ้านะครับเดินทางมาเองนะครับผมก็ไม่ต้องมัดจำนะครับหรือว่ากลัวรถไม่อยู่แล้วมัดจำก็ได้นะครับ 1,000 2,000 นะครับเดี๋ยวเก็บรถไว้ให้นะฮะนี่จอดในร่มนะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะผมจอดในร่มให้ตลอดนะครับผมรถนะครับทุกคันแล้วดูดิโอ้โห รูปทรง โอ้แม่คุณจะเทไปไหนเนี่ยนะครับโดนฝนมาเมื่อกี้ฝนลงเม็ดนะ กะจะเช็ดล้างซะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องแล้วดูสภาพดิยังใหม่อยู่เลย กะจะเช็ดล้างหน่อยสภาพยังใหม่อยู่เลยโอ้โหลงคุ้งหลังคาในกาวเกลืออะไรอัดแบบโอ้โหสุดยอด สวยงามอ่ะดูดิ สวยซะทุกจุดไปเลยนะอ่ะ ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนแล้วเอามาดูเองแล้วกันนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมแฟงรถบ้านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจรถบ้านมือสองของเราด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมีรถรุ่นอะไรมานำเสนอนะครับผมกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมนะไม่ต้องพิมพ์นะครับว่ารถอยู่ไหมนะครับโทรเลยเบอร์อยู่ด้านล่าง 0840902878 กับแฟงรถบ้านหลักหมื่นนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปรอชมนะครับท่านใดที่หารุ่นอื่นนะครับผมก็เดี๋ยวพยายามมาหาคะรุ่นให้เยอะๆนะครับผมทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้อะไรพยายามหามาแบบให้หลากหลายนะครับผมไม่ซ้ำจำเจเนาะโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะเมื่อยคอแล้วเจ็บคอแล้วเดี๋ยวจะไปนอนต่อนะตอนนี้ก็รีวิวประมาณ6 โมงกว่านะครับผมเช้าๆหน่อยนะครับอากาศครึ้มๆนะครับอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมไปละนะครับผมบ๊ายบาย